สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet สามร้อย บาท แบบฟรีๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนกับแอปที่มีชื่อว่า Milieu Survey นั่นเองนะครับสำหรับแอป Milieu เนี่ยจะเป็นแอปทำแบบสอบถามออนไลน์บนมือถือนะครับ ก็แอปแอปนี้เนี่ยเขาจะมีแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจเนี่ยส่งมาให้เราทำทุกวันนะครับแบบสำรวจที่ส่งมาเนี่ยเขาก็จะให้คะแนนกับเราด้วยนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่ทำแบบสำรวจที่เขาส่งมา แล้วก็เก็บสะสมคะแนนไปแลกเป็นของรางวัลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรีวิวของแอปแอปนี้กันก่อนนะครับอ่าสำหรับแอปแอปนี้นะครับเป็นแอปที่เปิดตัวมานานมากๆแล้วนะครับ ประมาณปี สอง ปีแล้วนะครับ ก็เป็นแอปอีกแอปหนึ่งเนาะที่มีช่องทางในการถอนเงินเนี่ยเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ True Money Wallet อยู่ แล้วก็สนใจในการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆ แบบที่เราไม่ต้องเสียเงินลงทุนเนี่ย ก็ลองโหลดไปติดเครื่องไว้ดูได้นะครับ เป็นแอปฟรีที่เปิดให้ดาวน์โหลดทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆของแอปแอปนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับ ห้า ดาวจากคนใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ถอนเงินได้จริงนะครับ ถ้าเราทำตามกฎกติกาของเขานะครับอ่าก็เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงรายละเอียดต่างๆให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ พิมพ์ไปใน Google Play แบบนี้เลยนะครับ ผมว่า Milieu Survey แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะอ่ะหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเข้าไปดูข้างในแอปกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแอปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการเลือกประเทศที่เราอยู่ มันก็จะ default เป็นประเทศไทยไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดยืนยันไปเลยนะครับอ่าหลังจากนั้นก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็กดเริ่มเลยนะครับสำหรับแอปแอปนี้นะครับ ช่องทางในการล็อกอินหรือว่าการสมัครเข้าสู่ระบบของแอปเขาเนี่ยจะมีอยู่สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเนี่ยก็จะเป็นการลงทะเบียนผ่าน Facebook นะครับ ช่องทางที่สองก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบผ่านอีเมลนะครับอ่าถ้าเราจะเข้าสู่ระบบผ่านอีเมลเนี่ยเราก็ต้องมากดสร้างบัญชีตรงนี้นะครับอ่าอ่าอันนี้เนี่ยผมไม่สามารถมาสอนเพื่อนๆสมัครสมาชิกได้นะครับ เพราะว่าแอปแอปนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดเรื่องการใช้หลายบัญชีนะครับสำหรับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับ แอปแอปนี้จะสามารถให้ใช้งานได้แค่หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ หากเขาตรวจพบว่าเรามีการใช้งานหลายบัญชีเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าเล่นแอปของเขาได้เลยนะครับ เขาจะทำการแบน ไอ พี ของโทรศัพท์เราทันที นะครับอ่าอันนี้ผมก็ทำการลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ด้วยอีเมลตามนี้เลยนะครับ ผ่าน Facebook เนาะก็เดี๋ยวผมจะทำการเข้าสู่ระบบ แล้วก็พาไปดูรายละเอียดต่างๆของทางแอปเขานะครับอ่าโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในแอปแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของแอปเขานะครับอ่าเวลาที่ทางแอปนะครับเขาทำการส่งแบบสำรวจมาให้เราเนี่ยเขาก็จะส่งมาที่หน้าแรกแบบนี้เลยนะครับอ่าอย่างอันนี้เนี่ยของผมเนี่ยเขาก็ทำการส่งแบบสำรวจมาให้กับผมนะครับ แบบสำรวจอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาทำประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ ถ้าทำเสร็จสมบูรณ์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นแต้มที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ หกร้อยเก้าสิบสอง แต้มนะครับอ่ะเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ยิ่งแต้มเราสูงนะครับ เราก็จะยิ่งได้รับการเลื่อนระดับนะครับอ่าการเลื่อนระดับเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รับคะแนนจากการทำแบบสำรวจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ระดับบอนซ์นะครับ ถ้าผมทำแต้มอีก เก้าพันเจ็ดร้อย แต้มเนี่ยอ่าผมก็จะขยับไปอยู่ Silver นะครับ แล้วเวลาผมขยับไปอยู่ Silver เนี่ยคะแนนที่ผมได้รับจากการทำแบบสำรวจก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีสำหรับแอปแอปนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะพาไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลกันนะครับสำหรับการแลกของรางวัลเขาจะให้เราทำการยืนยันตัวตนด้วยการส่งสำเนาบัตรประชาชนด้วยนะครับอ่าเขาเขียนรายละเอียดไว้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ส่งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ พอเขาตรวจสอบแล้วว่าอ่าข้อมูลของเราถูกต้องนะครับ ครั้งต่อไปเราก็แลกแบบว่าไม่ต้องส่งแล้วนะครับ ส่งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ในส่วนของของรางวัลเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายเลยนะครับ มีทั้งการบริจาคให้กับมูลนิธินะครับอ่าหรือว่าจะเป็นการเติมเงินมือถืออ่าเงินสดเข้าบัญชี paypal หรือว่า True Money Wallet ก็จะใช้แต้มที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างถ้าเราจะเติมเงินมือถือเนี่ยเราก็จะต้องสะสมให้ได้ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ก็จะสามารถนำไปแลกเป็นเงินเข้ามือถือได้นะครับอ่าสำหรับค่ายที่รองรับก็จะมี ดี แท็ก เอ ไอ เอส แล้วก็ TrueMove ตามนี้เลยนะครับ เขาก็จะเขียนไว้ว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ วันทำการนะครับอ่าส่วนเงินสดเข้าบัญชี paypal นะครับ ก็จะต้องใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ จะได้รับของรางวัลภายใน สิบ วันทำการเหมือนกันนะครับอ่ะอันสุดท้ายนะครับจะเป็นบัญชี True Money Wallet นะครับ จะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับ โดยเวลาแรกเนี่ยเขาจะให้เราทำการกรอกชื่อบัญชี True Money Wallet แล้วก็เบอร์นะครับ ก็จะได้รับของรางวัลเนี่ยภายในระยะเวลา สิบ วันเหมือนกันเลยนะครับอ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองทำแบบสำรวจที่เขาส่งให้ผมมาตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็ทำการกดเริ่มทำแบบสำรวจไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแบบสำรวจเนี่ยมันทำยากหรือว่าง่ายยังไงนะครับ แบบสำรวจเนี่ยก็จะเป็นการถามทั่วไปนะครับ ชีวิตประจำวันทั่วไปเลยนะครับ เราก็ สามารถตอบตามความจริงของเราก็ได้นะครับ หรือว่าตอบเอ่อไม่จริงบ้างก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราเจอแบบสำรวจที่มันเป็นแบบสำรวจที่เช็คความถูกต้องว่าเราอ่านแบบสำรวจหรือเปล่า อย่างเช่น รูปภาพที่เป็นสัตว์ด้านล่างแบบนี้ แล้วเราไปเลือกเป็นรถยนต์อะไรแบบเนี้ยนะครับ เราก็จะโดนตักเตือนนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำผิดแบบนี้บ่อยๆเนี่ย บัญชีของเราก็อาจจะถูกระงับได้นะครับ อ่า ผมก็จะทำแบบสำรวจไปนะครับ อ่า โอเค ผมก็ตอบไปประมาณนี้นะครับ ตอบจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นของเรานะครับ มันไม่ได้ฟิกว่ามีถูกมีผิดเนาะ เราก็ตอบได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความคิดของเราเลยเนาะ ผมก็จะไล่ตอบไปแบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ หลังจากที่ผมนั่งทำแบบสำรวจไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำรวจที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆนะครับ จะเป็นแบบสำรวจที่เขาจะเช็คความถูกต้องของเรานะครับ อย่างข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าข้อใดเป็นจริงนะครับ ประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปตอบว่าประเทศไทยมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด จังหวัด อย่างบางคนเนี่ยตอบต่อไปไม่ได้อ่านนะครับ ก็มีโอกาสที่บัญชีจะถูกระงับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านนิดนึงเนาะก่อนที่จะตอบไปนะครับ โอเคครับ ผมก็ตอบแบบสำรวจไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แต้มของผมก็ขึ้นมาเป็น แปดร้อยสามสิบ แต้มแล้วนะครับ ง่ายๆเลยเนาะ สำหรับแอป Miliu เนี่ยเป็นแอปที่ทำแบบสำรวจได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆในการสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโหลดไปติดเครื่องไว้เล่นกันด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ